มาปิดท้ายกันที่ทองคำ ทองคำวันนี้นะครับ ระบบคำนวณแนวรับแนวต้านประจำวันมาให้ใหม่นะ โดยมี average point อยู่ที่ หนึ่งแปดสองหนึ่งจุดสองแปด มีแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งแปดสองเก้า หนึ่งแปดสี่สี่ และ หนึ่งแปดห้าสอง ตามลำดับนะครับ ส่วนแนวรับอยู่ที่ หนึ่งแปดศูนย์หก หนึ่งเจ็ดเก้าแปด และ หนึ่งเจ็ดแปดสาม ตามลำดับเช่นเดียวกัน ตัวแม่น้ำของระบบใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ตัดลงอยู่ใต้เส้นเหลือง อันเป็นแนวโน้มขาลงแต่ เมื่อวานนี้นะครับ ก็ได้มีการเบรกแม่น้ำขึ้นไป เรียกว่าเป็นการเตือนว่าแนวโน้มขาลงใน time frame หนึ่งชั่วโมงนี้เริ่มที่จะไม่ค่อยสวยแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ผมได้แจก sig จาก time frame สี่ชั่วโมง แนวทางแรกคือมองว่าอาจจะลงต่อได้เลยนะครับ หรืออาจจะเด้งขึ้นไปหาแม่น้ำก่อนแล้วลงมานะครับ เนื่องเนื่องจาก Sto ของ สี่ ชั่วโมงนี่มา overbought กำลังจะหักลงนะครับ และเมื่อวานนี้ก็ Sto ของ time frame สี่ ชั่วโมงก็ได้หักลงมาจน oversold เรียบร้อยแล้วนะครับ และเป็นการลงมา oversold แถวบริเวณแนวรับด้วยนะ แนวรับคือ support หนึ่งตรงนี้นะครับ ขยับไปดูใน time frame day Sto day อยู่โซนด้านล่างนะครับ ก็ยังมีโอกาสที่แรงซื้อจะกลับเข้ามาได้อยู่นะ แล้วก็ตามที่ อาจารย์นัทได้วิเคราะห์ในในส่วนของ ปัจจัยพื้นฐานไว้นะครับ ว่าช่วงนี้น่าจะมีแรงซื้อกลับขึ้นมาบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นให้น้ำหนักไปทาง buy ซะมากกว่านะฮะ ตรงนี้บริเวณแนวรับนะครับ ซึ่ง เราจะเข้า buy บริเวณแนวรับก็ ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ อาจจะมีการ rebound กลับขึ้นไปในแม่น้ำนะครับ กลับไปที่จุดวัดใจ ที่ average point ครับ กลับไปวัดกันอีกทีหนึ่งที่ average point นะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เขาจะสามารถ break average point ขึ้นไปได้ไหม ครับ ถ้าขึ้นได้มีโอกาสที่จะไปตามขอบเทรนนะครับ ถ้า break average point ขึ้นไปได้ เป้าหมายถัดไปคือ resistance หนึ่งนะครับ แล้วก็เส้นเหลืองของ time frame หนึ่งชั่วโมง แต่ถ้าไม่สามารถ break average point ขึ้นไปได้เนี่ยมีโอกาสกลับลงมา ตามขอบเทรนเช่นกัน ถ้าหลุด support หนึ่งได้ก็มีโอกาสนะครับ ที่จะมาถึงบริเวณนี้ฮะ แต่ตรงนี้น่าจะหลุดยากหน่อยนะครับ ถ้าถึงนะ เบื้องต้นเช้านี้นะครับสำหรับใครที่ buy บริเวณนี้นะครับ หลุด support หนึ่งอาจจะต้องยอมถอยก่อนนะครับ ประมาณ สี่ร้อย จุดนะเบาๆ หนึ่งแปดศูนย์สี่ stop loss และหากเด้งขึ้นไปที่ average point นะครับ ถ้าใครไปดัก sell ในแม่น้ำนะฮะ ถ้าใครจะดัก sell ตามแม่น้ำของ time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าทะลุแม่น้ำขึ้นไปได้ หรือทะลุ average point ขึ้นไปได้เนี่ย อันนี้ต้องระวังนะครับอ่ะแม่น้ำอยู่เหนือ average point เอาการหลุด average point อ่ะขออภัย เอาการหลุดแม่น้ำก็ได้ครับ ถ้าเราเข้าที่บริเวณแม่น้ำหรือ average point นี้นะครับ ถ้าทะลุแม่น้ำถอยก่อนประมาณ สี่ร้อย จุดจาก average point นะครับ ประมาณ หนึ่งแปดสองสี่ stop loss ครับ เหนือแม่น้ำนะฮะเบื้องต้นมองไปทาง buy ก่อนนะครับ ว่าจะมีการ rebound กลับขึ้นไปทดสอบที่ average point นะ แล้วจาก average point ก็ถ้าจะดัก sell ก็ได้นะครับ แต่ถ้า break average point ขึ้นไปยืนเหนือแม่น้ำได้ก็ buy ตามต่อได้ครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับทองคำเดี๋ยวช่วงบ่ายช่วงค่ำวันนี้มีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับ ระหว่างวันพบกับโค้ชโฟกโค้ชเอกโค้ชลักนะครับ ในการนำเทรดในกลุ่มนะฮะตลอดทั้งวันสำหรับเช้านี้ผมต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ